โดนเลยครับโดนเลยครับขาวใหญ่ โดนขาวใหญ่ว่ะ ตรงนี้ตัวใหญ่ครับขาวครับนะ ซ้ายซ้ายซ้ายไอ้ขาวว้าว โดนนี่เจ้าไอ้ขาวเจ้าขาวน้อยเจ้าอีกแล้วนี่ไง นี่ไง ตามตัดโอ้โหลุดเลยตกกัดปั๊บ โดน ปลาเนื้ออ่อน เจียปลาขาว โอ้โหสลัดยังไม่หลุดอ่ะช่อนน้อย โอ้โห โดนจนได้ยังไงมึงฮะโอ้ยกินยันหอยเนาะก็ดี สุดจัด ของชอบเหรอหอยอะ ครับ ข้าวอีกแล้ว โดนเลยตกปุ๊บโดนปั๊บ แล้วก็ปลาขาวไอ้ช่อนเหรอ ช่อนเนาะ ไอ้ช่อนเดี๋ยวเดียวอีกเลย โดนก็โดนโดนตัวนี้ตัวใหญ่วะ ขาวใหญ่โอ้โหขาวใหญ่ว่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับขาวครับนะ งัดมันขึ้นมาตัวใหญ่ๆอ่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายไอ้ขาวว้าว ตัวนี้ใหญ่ครับนั่นนะ สวยงามตัวเนี้ย เหมือนเจี๊ยบ โถ่เอ้ย ตามตัดโอ้โหลุด ขาว อยู่ใกล้เลยนะไอ้ขาวอ่ะ
ครับนะวันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการ การตกปลาค้าวนะครับ การตกปลาค้าวนะครับด้วยกระดี่นะครับ ทุกสภาพหมายครับ ตีไปแล้วก็กอไปไวครับ แล้วแต่จังหวะปลามันจะกัดลึกตื้นครับ ต้องไล่ระดับน้ำเอา เวลาเราตีตกไปปุ๊บเรากอไวๆเลยครับปลาค้าวเป็นปลาที่กัดไวมาก ตีแล้วกอไวๆครับ ถ้าผิวน้ำไม่กัดก็ตีทิ้งไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กอไวๆ ปลาค้าวจะกัดไวมากครับถ้ากอช้าโอกาสกัดน้อยถ้ากอไวโอกาสกัดสูงมากครับ ลองเอาเทคนิคดีๆไปใช้กันครับนะฮะ ได้ผลทุกหมายครับ ตกด้วยก็ดีเลยครับตีไปปุ๊บแล้วก็กอไวปุ๊บเดี๋ยวมันกัดเลยครับปลาค้าวเป็นปลาที่ล่าเหยื่อไวมาก
ขาวน้อย ขาวน้อย อือหือบอกแล้วไม่เป็นโค้งไม่หนู อือ ตัวเนาะ น้อยจัด โอ้โห กินยันหอยเนาะก็ดี สุดจัด ของชอบเหรอหอยอะ ของชอบ
นี่ครับ เทคนิคการตีปลาค้าวนะครับนะตีไปแล้วก็ กอให้เร็วที่สุดเลยครับ ปลาค้าวเป็นปลาที่ที่ล่าเหยื่อเร็วครับนะนะไม่ต้องกลัวมันกัดไม่ทันนะครับนะ รอบที่ผมใช้รอบเก้าครับกอไม่ไวมาก ถ้าใช้รอบห้ารอบเจ็ดก็กอไวหน่อยครับ
โดนเลยครับโดนเลยโดนครับ โดนครับ โดนครับมันนะ โดน ขาวเหรอไง สุดจัด ขาวอีกแล้ว หวานเจี๊ยบเลยครับอย่างเงี้ยสุดยอดครับนะกระดี ครับ ตีลงไป แล้วก็กอยไว้ครับปลาขาวเรียบร้อยสุดจัด นี่เลยครับรอบกิเมกรอบเก้ากิเมกจีรอน จีรอนรอบเก้านะครับสายพีอีจีเมก ขันแบ็คเพนเทอร์สิบยี่สิบ ของค่ายอันดามัน fishing สายพีของจีเมก กระดี่นักล่าเป็นไงครับนะ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ โอ้โหสลัดยังไม่หลุดอ่ะ พวกมึงเนาะตัวเนาะ เต็มปากซะด้วย อือหือ ตัวแค่นี้ห้าวจัด ปลดยังไงวะนะ รอดปะเนี่ยมึง เอ๊ะ โดนอุ้ยหลุด ใหญ่ซะด้วย หลุดเฉย โดนโดนไอ้ข้าวไอ้ช่อน ไอ้ช่อนน้อย โอ้โห เจ็ม โดน กัดไม่โดน เขาเขา กัดเที่ยวกัดเที่ยวกัดไม่โดนนะกัดไม่โดน อืมกัดไม่โดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะ กัดเที่ยวกัดไม่โดนดุจัดตัวเนี้ย ย้ำเข้าไป โดนจนได้ยังไงมึงฮะ ตัวเล็กก็โดน เล็กใหญ่โดนหมด สุดยอดใช้เด็ดเดียว ก็ดีเลยครับนี่ครับ ตอนบ่ายๆ ส่วนมากใช้ก็ดีครับ จะดีจะดีมากเลยครับ สุดยอด โดนเลยตกปุ๊บโดนปั๊บ ตกปุ๊บโดนปั๊บไอ้ขาวเหรอขาวน้อย แน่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  ขาวน้อย โดนโดนนี่ขาวเหรอขาวเหรอ โดนตีไอช่อนเหรอ นึกว่าปลาขาวไอช่อนเหรอ ช่อนน้อยอีกแล้วไส้แดดเดียวทั้งนั้นเลย ว้าว ไอช่อนแดดเดียวอีกแล้ว <laughs> เต็มปากก็ดีไม่เหลือ